สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ต้องถึงมือโค้ชโย่งช้างศึกล้างตาเวียดนามในศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปี ได้เวลา move on โค้ชโย่งรับไม้ต่อผ่านทีมชาติไทยล้างตาเวียดนาม บทสรุปศึกซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างเป็นทางการก็รอบนี้นะครับเรา พลาดท่าพ่ายกับเจ้าภาพเวียดนามในรอบชิงเหรียญทอง หนึ่งศูนย์ แต่ไม่มีเวลาเสียใจแล้วครับ move on ให้เร็วและเหลืออีกเพียงไม่แค่ไม่ถึงสิบวันเท่านั้นเราจะต้องล้างตากับเวียดนามอีกครั้งซึ่งเป็นชุดเดียวกันครั้งนี้ในทัวร์นาเมนต์แมตช์ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่ประเทศอุซเบกิสถาน เริ่มเปิดหัวฉากกับเวียดนามในวันที่สองมิถุนายนนี้เลยเราจะได้ขุมกำลังฟูลทีมมากขึ้น โดยมีตัวที่ค้าแข้งต่างแดนอย่างเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้ ชนรงค์พรหมศรีแก้วจากโอนิโอนอาดาเบอิชพลศิริรมจากเอาบวกเยอรมันสิทธิโชคภาโสจาก เอฟ ซี ริวกิวญี่ปุ่นและมีตัวลูกครึ่งชั้นดีอย่างนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวาตัวหลักของ โอ บี โอดินเซ่สโมสรเดียวกับโจนาธานเข็มดีเข้ามาเป็นตัวเลือกก่อนตัดตัว เข้ามาเสริมทัพเสริมความแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าคราวนี้เวียดนามจะต้องเจอกับทีมชาติไทยในอีกเวอร์ชั่นซึ่งต่างจากซีเกมอย่างสิ้นเชิงมารู้เขารู้เรากันสักหน่อยทางฝั่งเขารอบนี้ใช้งานโค้ชเกาหลีใต้กองโฮฮายุน คนเดียวที่เคยคุมเวียดนามเตะที่ดูไบครับซึ่งเป็นไปตามความต้องการของโค้ชปาร์คฮังซอหลังจบซีเกมเจ้าตัวจะกลับไปโฟกัสทีมชาติชุดใหญ่ของเวียดนามแบบเต็มๆนักเตะแกนหลักก็ยังคงเป็นชุดซีเกม ตัดตัวอายุเกินไปสามคนก็คือกัปตันทีมโดฮุงดุน เหงียนฮวันดิก และกองหน้าอย่างเหงียนเทนลินออกไปเรียกได้ว่าประสิทธิภาพจะยวบไปมากพอสมควร ตัวเรียกเสริมทัพยังเป็นดาวรุ่งพวกฮองฮุงเฮาครวน เหงียนฮวงตันทรันดันตรึงสามนักเตะจากเวียดเทลและอีก สองถึงสาม รายที่หลุดออกจากชุดซีเกมต้องรอยืนยันรายชื่ออีกทีแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะเกรดนักเตะไม่ได้ดีกว่าที่เราเคยเจอเพราะตัวเก่งที่สุดอยู่ในชุดจีเกมที่เขาทุ่มสับกำลังไปทั้งหมดแล้ว ส่วนทีมชาติไทยของเรานะครับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะนั่งหัวเรือใหญ่คุมทัพชุดนี้ร่วมกับโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์แต่มีความเคลื่อนไหวสำคัญก็คือเมื่อคราวที่ประชุมทีมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม มาดามแป้งได้แต่งตั้งให้ซาบาดอร์ บาร์โรกาเซียโค้ชชาวสเปนชุด ยู สิบเก้า ปีเข้ามาช่วยงานในภารกิจ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้ด้วย น่าสนใจตรงที่ว่าศักยภาพของซาบาดอร์สามารถคุมทีมชุดนี้ได้เองการเข้ามาร่วมงานกับโค้ชโย่งโค้ชโชคจะเข้าตำรามากคนมากความทำงานร่วมกันได้มากน้อยแค่ไหนหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบฟ้าผ่ามาดามแป้งแกก็คงแบ่งภาระหน้าที่ของแต่ละคนอย่างชัดเจนไม่ให้เข้ามาก้าวก่ายกันเอง อำนาจในการตัดสินใจเรื่องแทคติกยังคงเป็นโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมังคะยังเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่เช่นเดิมไม่มีปัญหาเวลากระชั้นเข้ามาไม่กี่วันไม่มีเวลาให้เริ่มต้นกันใหม่อีกแล้ว ปัญหาของทีมชาติไทยชุดลุยศึกชิงแชมป์เอเชียน่าเป็นห่วงก็ยังคงเป็นเรื่องของเวลาที่เตรียมทีมเหมือนเดิมเหมือนเคยเพื่อนร่วมสายอย่างเวียดนามมาเลเซียเขาก็ยกแกนหลักจากซีเกมส่วนเกาหลีใต้แม้มีชุดแบกอายุเตรียมทีมคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ แต่ก็ยังมีพวกค้าแข้งในลีกยุโรปที่แฟนบอลคุ้นหูอย่างเช่นอีคังอินจากมอยองกาของสเปนฮองยุนช็อก จากลินเซอร์ออสเตรีย และ ชางชองมินจากกราสฮอปเปอร์ซูริกจากสวิตเซอร์แลนด์มาร่วมทีมชุดนี้อีกด้วยโดยมาตรฐานก็ยังคงน่ากลัวนะครับสำหรับเกาหลีใต้การเตรียมทีมของทีมชาติไทยหลังจากกลับจากซีเกมในวันที่ ยี่สิบแปด ต้องบินไปต่อที่อุซเบกิสถานเริ่มแมตช์แรกกับเวียดนามในวันที่สองมิถุนายนความเข้ากันได้ของตัวนักเตะเรียกมาเสริมต้องด้นสดแก้ปัญหาหน้างานเท่านั้นภาวนาให้นักเตะชุดนี้ที่จะตัดตัว final กันครั้งสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมโค้ชโย่งเป็นคน list รายชื่อเองตั้งแต่แรกแต่ก็น่าจะมีแผนในใจแล้วว่าแต่ละคนจะมาใช้งานแบบไหนอย่างไรไม่ถึงกับเริ่มนับหนึ่งกันใหม่มีพิมพ์เขียวฟอร์มนักเตะหลายคนในศึกซีเกมภารกิจเป้าหมาย เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีเป็นการ rematch ล้างตากับทั้งเวียดนามและมาเลเซียที่เราเพิ่งแพ้มาหากเก็บสองทีมนี้ได้คะแนนก็จะเพียงพอต่อการเข้ารอบตามเกาหลีใต้ แต่หากสะดุดอีกครั้งกับทีมในอาเซียนก็จะกระเด็นตกรอบต้องใช้คำว่าตัวใครตัวมันแล้วล่ะครับงานนี้เราพลาดมาจากซีเกมไม่มี option ให้พลาดซ้ำที่สองอีกแล้วนะฮะ พระทิกกอดอุ่นสาวน้อยเวียดนามหลั่งน้ำตาอำลาช้างศึกซีเกมพระทิกสวมกอดปลอบใจแฟนบอลเวียดนามรุ่นเยาว์ถึงขั้นหลั่งน้ำตาก่อนเดินกลับประเทศไทย พระทิกกุสตันนะครับกองหน้าทีมชาติไทยชุดซีเกมปลอบใจแฟนบอลสาวรุ่นเยาว์ของเวียดนามที่มารออำลาถึงโรงแรมก่อนเดินทางกลับประเทศไทยหลังเสร็จสิ้นภารกิจซีเกม ช้างศึกของมาโนโพกิ้งอกหักในรอบชิงชนะเลิศด้วยการแพ้กับเวียดนาม หนึ่งศูนย์ คว้าเหรียญทองไปอย่างน่าเสียดายซึ่งนักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชช้างศึกเตรียมเดินทางกลับประเทศไทยในทันทีในช่วงบ่ายวันนี้ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าก็มีแฟนบอลเวียดนามมายืนรอส่งนักเตะทีมชาติไทยถึงบริเวณหน้าโรงแรมโดยเฉพาะแฟนบอลสาวรายหนึ่งที่เป็นแฟนบอลตัวยงของพาทริกกุตาซัน ดาวยิงทีมทัพช้างศึกถึงขั้นหลั่งน้ำตาและสวมกอดเพื่อเป็นการอำลาก่อนจะถ่ายรูปอย่างเป็นกันเอง สำหรับทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีนะครับเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมเตรียมลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอุซเบกิสถานต่อไปในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ก่อนเดินทางไปแข่งจริงในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ ก็เรียกได้ว่า fever จริงๆนะฮะสำหรับ ทีมชายไทยนะครับของศึกซีเกมนะครับก็มีหลายคนเลยนะที่แฟนบอลเวียดนามชื่นชอบนะครับอย่างเช่นฟุตซอลไทยนะครับก็มีชื่นชอบเหมือนกันนะครับรอถ่ายรูปแล้วกอดนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ากระหึ่มเลยทีเดียว
เลยเหรอ No problem, okay? No problem. Thank you so much, okay? Bye bye, bye bye. Thank you, thank you.
สะเทือนไทยลีกเปิดโฉมยักษ์ไทยลีกเต็งคว้าตัววิกเตอร์คาโดโซเสริมความแข็งแกร่งเพื่อล่าแชมป์ ทำเอาฮือฮาแฟนไทยลีกกันเลยทีเดียวเมื่อวิกเตอร์คาโดโซนะครับปะกหลังชาวบราซิลจอมถล่มประตูจะหมดสัญญากับต้นสังกัด บีจีปทุมยูไนเต็ดและเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของมาโกโตะเทกุรุโมริในฤดูกาลหน้าเป็นที่แน่นอนแล้วล่าสุดนะครับสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ของมาดามแป้งนนท์พันล้ำซามที่มีโค้ชใหม่ที่มีชื่อว่าสกอตต์คูเบอร์กลายเป็นทีมเต็งจ๋าที่จะได้ตัววิกเตอร์คาโดโซไปยืนคุมแนวรับเพื่อล่าแชมป์ในฤดูกาลหน้าเรากำลังจะได้เห็นสองประกำลังภูผาหินอย่างวิกเตอร์คาโดโซผนึกกำลังอย่างเอเลียสดอลเลาล่าแชมป์ไทยลีกแชมป์ประวัติศาสตร์นะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ